เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Komix กันด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมา Review นะฮะปืน Exotic Gear อันใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งเพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้นะก็อาจจะอัดคลิปช้าไปนิดนึงนะฮะแต่ว่ามาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับซึ่งไอ้ปืน Exotic ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นปืน Trace Rifle นะซึ่งมันมีชื่อว่า Ruinous Effigy นะฮะผมหรือ Effigy ก็ได้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกแล้วมันเป็น Trace Rifle สาย Void ที่มีประโยชน์มากๆนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมา Review ให้ดูกันนะครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวปืน Ruinous Effigy ตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับ Perk Transmutation นะครับ ตัวนี้มันบอกว่า Final Blow with this weapon นะครับ Collapse victim into void transmutation sphere นะครับก็คือเวลาเรายิงศัตรูตายเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่ตายนะแปลงกลายเป็นลูกแก้วนะฮะเป็นลูกแก้ว void นั่นเองนะฮะซึ่งลูกแก้ว void ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการใช้งานอีก 3 แบบด้วยกันนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปทำให้ดูนะครับก่อนจะไปดูตัวลูกแก้ววอยว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูตัว Catalyst กันก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้คือ Catalyst ของมันนะที่ผมเก็บมาได้นะฮะเมื่อวานนี้นะฮะ Catalyst ของมันเนี่ยครับบอกว่าตัวปืนตัวนี้เนี่ยจะทำ damage เพิ่มเติมนะฮะเมื่อมันยิงศัตรูที่ติดผลสถานะของ transmutation sphere อยู่นะฮะไอ Ruinous เนี่ยมันจะยิงศัตรูตัวนั้นเนี่ยแรงขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวไปลองดูวิธีการใช้กันก่อนกันนะฮะเอาละฮะตอนนี้ก็มาอยู่ใน game เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็คือหน้าตาของมันเวลาเราถือนะฮะเป้ามันก็จะเป็นแบบเหมือนลูกตาสายรุ้งอยู่อย่างนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปลองยิงกันดีกว่าโอเคครับตัวปืนตัวนี้เนี่ยเมื่อเราฆ่าศัตรูเนี่ย Final Blow นะฮะมันจะ collapse นะครับผมศัตรูกลายเป็นลูกแก้วม่วงๆอย่างนี้นะเป็นลูกแก้ววอยนะครับซึ่งเราสามารถเก็บมาถือได้ เราก็จะถือเป็นอย่างนี้เป็น third person นะครับซึ่งวิธีการใช้งานมันเนี่ยจะมี 3 แบบด้วยกันนะฮะแบบแรกก็คือคลิกซ้ายเพื่อต่อยอย่างนี้นะฮะเป็น combo 1 2 3 ได้นะครับรูปแบบการใช้งานที่2ครับก็คือการกด C การกด C ค้างไว้นะครับนะฮะเราจะชูลูกแก้วขึ้นมานะครับแล้วก็ไอตัวลูกแก้วที่เราชูขึ้นมานี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีโล่ป้องกันตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวผมใช้ดูนี่เห็นไหมฮะมันจะมีโล่ขึ้นมาให้เรานะฮะก็คือแบบเราโดนโจมตีก็จะลด damage ให้เราด้วยนะฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยเวลาที่เราวิ่งไปใส่ศัตรูนะฮะในขณะที่เราเปิดโล่อยู่นะฮะมันจะทำ damage ศัตรูที่อยู่ในวงเราด้วยเห็นไหมนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปให้ดูใหม่นะครับนี่เลยวุบเข้ามา ก็คือศัตรูจะโดน damage ไปเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ว่าการใช้วง barrier สีม่วงของตัว transmutation ตัวนี้เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกด mutation เนี่ยตัว C เนี่ยนานจนเกินไปนะจนกระสุนข้างล่างเนี่ยข้างซ้ายล่างเนี่ยมันหมดนะครับเราจะเสียเลือดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นไหม เห็นไหมครับเราจะเสียเลือดไปเรื่อยๆนะฮะถ้ามันเหลือหนึ่งแล้วเราก็จะตายที่สุดถ้าเกิดเราไม่ปล่อยนะครับผม <laughs> มาถึงความสามารถสุดท้ายนะอันที่ 3 ของตัวเจ้า Ruinouse Effigy ตัวนี้นะฮะซึ่งตัวความสามารถนี้เป็นความสามารถที่ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มากเวลาเราเจอกับพวกpowerful combat หรือว่าตัวบอสเองก็ตามนะฮะมันคือการ dunk บอลลงพื้นและทำ damage เป็น AOE นะฮะแบบนี้นะฮะ ปึ๊บปั้งนะฮะ ซึ่งผมบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าไอ้ damage ตัวที่มัน dunk ลงพื้นเนี่ยมันแรงมากนะฮะ คือผมได้เอาไปทดสอบกับบอสใน IO มาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งมันทำ damage ได้สูงสุดถึงประมาณ 60,000 เลยนะ จริงๆนะ ที่ผมเห็นนะ เนี่ย เห็นไหม ทีเดียวนะเพื่อนๆทีเดียวคือไอตัวไอวงนี้หายไปเลยนะเดี๋ยวผมจะลอง โอ๊ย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 เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัว Dunk Ball เนี่ย กับเจ้าตัวออกเหล็กดูนะครับผม โอ๊ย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  ผมว่าผมจะตายแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะ เนี่ยดูนะ ปั้ง นัดเดียวคือร่วงเลยนะเห็นปะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันแรงมากมีประโยชน์มากในการที่เราจะไปตีบอสนะครับผม แล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราต่อยศัตรูไปก่อนด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองต่อยดูนะ ต่อยศัตรูให้เกิดแบบตัว buff damage ก่อนนะ1 2ปุ๊บ3นะฮะ เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะสำหรับตัวปืน Ruinous Effigy นะครับโอเคทีนี้เพื่อนๆอาจบางคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทีนี้เนี่ยผมจะไปเก็บเขาเรียกไงนะ Catalyst ยังไงนะฮะตัว Catalyst เนี่ยผมได้มันมาหลังจากที่ผมได้ปืนเลยนะผมเอาปืนมาแล้วก็ไปยิง monster ตัวหนึ่งนะแล้วอยู่ Catalyst ก็ drop เลยนะผมว่าตอนนี้น่าจะยังเป็นอยู่ไหมผมไม่แน่ใจนะฮะคือการเก็บ Catalyst ของเจ้าปืน Ruinous ตัวนี้เนี่ย Catalyst ของมันนะฮะผมอันนี้เนี่ยจะเก็บได้ด้วย2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการยิง monster ไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้กี่ตัวนะแต่ว่าที่ผมไปอ่านในกระทู้ของต่างชาติมาเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 5,000 ตัวนะครับโอ๊ยทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยวันนี้มันประมาณ 5,000 ตัว ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับมันใช้นานมากๆเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำนะให้เพื่อนๆเก็บอีกวิธีหนึ่งครับนั่นก็คือการไปยิง transmutation sphere นะฮะ transmutation sphere คืออะไรมันคือ sphere สีน้ำเงินนะที่มันแบบเกิดมาอยู่บนดาวนะฮะซึ่งเราจะเก็บได้จากดาวไหนบ้าง เราจะเก็บได้จาก 4 ดาวด้วยกันนะครับ ก็คือ Io Mercury Mars แล้วก็ Titan นะครับ ซึ่งมันจะหลบอยู่ตามซอกหลืบต่างๆนะ อยู่ใน Lost Sector หรืออะไรก็แล้วแต่ดาวนั้นๆนะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้ เอางี้กันเดี๋ยวผมแปะคลิปของฝรั่งคนหนึ่งที่เขาเก็บทุกลูกเลยแล้วกันนะครับ ทั้งหมด 50 ลูกนะ ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้นะ ส่วนความเห็นของผมนะฮะต่อปืนนี้ที่ผมได้ใช้มาจนถึงตอนนี้นะ ใช้มาร่วมประมาณ 2 วันเต็มๆนะครับสำหรับปืนนี้แล้วก็พร้อม Catalyst ด้วยนะครับผมรู้สึกว่า Ruinouse Effigy เป็นปืน Trace Rifle ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์แล้วก็ค่อนข้างยังเป็นปืนที่ OP หรือว่ายังโกงอยู่นะฮะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปลงใน PVE หรือว่าไปลงใน PVP Crucible ก็ตามแต่นะ ก็ยังเป็นปืนที่ค่อนข้างจะโกงอยู่นะฮะ ตรงที่ว่ามันสามารถ generate ลูกแก้วขึ้นมา ซึ่งไอ้ลูกแก้วตัวนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไปทำ damage ได้หลากหลายมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเอาไปป้องกันตัวเอง หรือว่าจะเอาไปโจมตีใส่ผู้เล่นก็แล้วแต่เนี่ยผมใช้ให้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมเข้าไปอยู่ข้างๆมอนแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยแป๊บเดียวมอนตายนะซึ่งมันแรงมากนะความเห็นของผมคือมันค่อนข้างเป็นปืนที่ยังโกงอยู่ แล้วก็ใช้การได้ดีในทั้งแบบ Crucible หรือว่าลง Strike หรือ Nightfall นะฮะ มันยังใช้ได้ดีอยู่มากๆนะครับตอนนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยทาง Bungie จะมีการ nerf ปืนตัวนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกว่าถ้าเราฆ่าศัตรูด้วยตัวลูกแก้ว orb ของ Ruinous เนี่ย มันจะ generate กระสุนเขียวเข้ามาให้เราแบบเปอร์เซ็นต์ generate สูงมากนะฮะ ประมาณสัก 80-90% เลยทีเดียว เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ทุกครั้งที่ผมเอาปืนเนี้ยไอ้ Trace Rifle ตัวเนี้ยยิงศัตรูตายหรือว่า dunk ball ใส่ศัตรูตายเนี่ย มันจะ generate กระสุนเขียวขึ้นมาให้แทบจะทุกครั้งเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าผมมีCatalyst ด้วยหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับปืน Exotic Trace Rifle ตัวใหม่นะฮะ Ruinouse Effigy นะครับ ก็ไปลองมาหาใช้กันได้นะครับ ปืนนี้ก็ทำ quest ไม่ยากนะ มีประมาณสัก 2-3 step ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรกันก็ลองถามกันมาข้างใต้ได้นะครับว่ามันจะทำยังไงได้นะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปทำปืนนี้ให้เคลียร์ quest ปืนนี้ให้ดูเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกได้นะ แต่ผมเชื่อว่านะไอตัว quest Ruinouse Effigy เนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะมันง่าย มันค่อนข้างจะง่ายเลยนะก็แค่แบบวิ่งตีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมคงจะต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ